สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุขคนมาพ้อกันอีกแล้วจ้ะกับยายเพ็ญพากินเพลิน พี่น้องเอ้ยคิดฮอดกันบ่ คิดฮอดยายเพ็ญบ่โดนๆที่จังมาพ้อกันจ้ามื้อนี้พอพ้อกันว่าชวนกินหยัง ยายเพ็ญมีแนวมากินอ่าง มาชวนกินไม่กินอ่างนำกันพร้อมจ้ะ ตำบักแตง พู้นน่ะ ตำบักแตงพี่น้อง ตำบักแตงซิมเบิ่งก่อน อืม โอ้ยแซ่บ ตำบักแตงครับ กับแกล้ม ผัดไทย มื้อนี้ยายเพ็ญพากิน ตำบักแตงกับผัดไทยกุ้งสดจ้ะ อืมพี่น้องมันสิเข้ากันบ่ บ่เข้าก็อย่า คนอยากกินเนาะ บ่เข้าบ่เข้าก็กิน มันก็ลง มันก็แซ่บ <laughs> มาเด้อมาเด้อ ส่วนสิเฮ็ดอิหยังแล้วซื้อเพิ่นมามันก็เส้นมันก็เป็นจับๆกันเป็นก้อน ยายเพ็ญซื้อผักสลัดมาจ้ะ มีผักสลัดพร้อมเด้อ มันเต็มจอเลยบ่ได้เอาเข้ามา ก่อนอื่นฝากในเด้อจ้าพี่น้องจ้าผ่านเข้ามาพ้อยายเพ็ญถ้าฮักถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้แหน่เด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายเพ็ญเด้อจ้าเด้อสำหรับพี่น้องเพิ่นที่เพิ่นเข้ามาใหม่เนาะจ้าถ้า ผู้เพิ่นเข้ามาใหม่ก็เบิ่งคลิปยายเพ็ญให้ถึงห้านาทีซะก่อนเด้อก็จั่งกดติดตาม คันซั้นกดคันเบิ่งคลิปบ่ถึงห้านาทีเบิ่งแค่หนึ่งนาทีสองนาทีกดติดตามยอดซับบ่อยู่เด้อจ้ะ ก็จับมือเป็นพี่เป็นน้องกันบ่ได้เนาะจ้ะยายเพ็ญก็กลับไปหาบ่ได้เด้อ ถ้าเข้ามาก็เสียสละเวลาจักห้านาทีเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จั่งกดติดตามเดี๋ยว หลังจากนั้นสองมื้อสามมื้อยายเพ็ญก็สิกลับไปหาคือเก่าล่ะจ้ะ มามากินกันพี่น้อง แก้มโลดผักนี่ เข้ากันบ่เข้ากันกะ ซื้อมามันน่ะเป็นจับๆกันเลยเด้นี่ผัดไทยนี่ ยายเพ็ญสิห่อแหมพี่น้อง ห่อผัดไทยกินกับตำบักแตง เป็นอยากกินเนาะ มามา ม่วนเขาเลย อืมแซ่บพี่น้องมากมาก ตำบักแตงเผ็ดๆก็แซ่บแซ่บ ถือสิเป็นข้าวแลงเด้อพี่น้องสิ ห้าโมงเลยเด้นี่ กินแล้วก็แล้วแลงเลยเนาะจ้ะ พี่น้องได้หยังกินแลงเนาะมาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อจ้ะ ผัดไทยจ้ะ เอาหางออก เอาน้ำตำบักแตงหวด เส้นซื้อมาไว้สักพักมันก็เป็นแค่ เป็น ผัดไทยวะพี่น้อง ซื้อมาสักพักนึงแล้วมันก็เป็นติดติดกัน ซื้อมาซั่วสิเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ซั่วสิมาตำบักแตงเองก็เลย เส้นก็เลยติดกัน โอ้ยน้ำหวดมือ คำใหญ่ๆตาสดๆมาเด้อพี่น้อง หิว กินบ่ปากบ่ติงลืมเอิ้นฮอดพี่น้อง มามาเอิ้นพี่น้องกินนำละไปหิวพี่น้อง กินข้าวเที่ยงตอนห้าโมงแลง มาชวนกินข้าวนำกันเพราะหาคิดฮอดคิดถึงกันเนาะพี่น้องเนาะ ยายเพ็ญฝากในเด้อจ้า ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้เอาไว้แค่นี้ซะก่อนนะจ๊ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า